สยามกุ๊กนี่แหละ
ถึงแล้วครับ
สยามกุ๊กนี่แหละ เบิ่งไปเบิ่งไงภาพเขียนอยู่นี่นครวัดนะครับจะมีคำว่าเสียมกุ๊กนะครับ
วัด พระพุทธบาทศิลา
เสียมก็คือประเทศไทย
หรือสำนักสงฆ์พุทธศิลาภูม่านฟ้า
เอาแรงงานไปเห็นปราสาทจนประคองวัดอำนาจย้อน
ตอนนี้ เพิ่งเข้ามาครับอยู่ทั้งรถ
เก่งคนไปเฮ็ดปราสาทนะครับก็บริษัทเวียดสร้างงานอยู่
เป็นครั้งแรกครับ
เดี๋ยวก่อนลงรถนะคะ
ที่ มา
เมื่อกี้นี้เพลงอาจารย์ฉลาดยังไม่จบนะคะขอต่ออีกนะคะ
เยี่ยมชมพระพุทธบาท ศิลา
เออไม่ต้องบอกใครดอก
หรือสำนักสงฆ์พุทธศิลาภู
ไม่กลัว
ม่านฟ้า อยู่ที่ตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรอง
พี่ปณีจะมาปรับแกนะแกร้องครั้งที่สาม
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
พอยังเดินกูล่องกอมันจะมีปัญหาพอยังเดินกูล่องไปนั่งร้องเพลงผู้เดียว
แม่ว่าไอ้ปั๊บเป็นพ่อใหญ่นึกพ่อใหญ่
ถ้าเป็นเสียระบบปั๊บ
หลาดเพราะว่าร้องเพลงเก่า
เออพอยังนึกร้อยร้องเพลงพอยังตองร้องเพลงพอยังหลาด
สวยงามครับ อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
เสียระบบวัดพอยังนึก
ปั๊บตามสัญญาตัว
พี่เจ้าของบ่มีร้อยย่ำมูไปขอห้องน้ำ
เบิ่งไปนำกันครับ
คนเพียงมันเสียดายกันนะเพลงร้องหมูฟังยังบอกกล้าร้องอยู่ไปลองฟังผู้เดียววันนี้ไหมขณะไปเที่ยวเคาะล่างอาจจะไปผู้เดียวได้ยังไง ขี่เครื่องบินไปผู้เดียวเลย
ฟังแน่อัน ใกล้ใกล้ไอ้ผู้ใดบำรุงผู้ใดบำรุง
เอามองเหมาะสมกันลูกมันกวงแห้ง
ใกล้ใกล้ฟังแน่ใกล้
ครับ ถ่ายภาพพอเป็นพิธีนะครับมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ เบิร์นดี้สมัยก่อนไม่มีเครื่องมืออย่างนอกสมัยก่อนนครวัดนครธมนะครับ ใครไปแล้วคงจะเห็นว่ามันอลังการแค่ไหนแต่ไม่รู้ว่ามัน เบื้องหลังความอลังการนั้นมันใช้แรงงานคนเท่าไหร่นะครับ คนตายไปแต่ไหน
ตอนทางนครวัดมันบ่มีเครื่องมือ
ครับ
พวกเฮามันมีแค่มีหยังยก
นี่นะครับ กำลังสร้างไปเรื่อยๆนะครับ
มีแค่มีหยังยกหิน
นี่ครับ
บ่พามาเลยเบิ่งแตะน้ำตกบ่เบิ่งวัดนี่มัน
วัดภู ม่านฟ้า
ถ่ายรูปว่าเป็นวิธีกับพักกันเมื่อเด้อ
สมราคาสม
สวยครับ
ครับใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงพอนะครับ
เดี๋ยวไปถ่ายข้างล่างให้เบิ่งนะครับเนาะ
ครับเหมาะสมครับเหมาะสมครับ
ตอนนี้อยู่บนรถครับ โอเคครับจังเบิ่งตอนที่สองครับ ครับ สวัสดีครับผม
ไปตัว